สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูมนัสชนกกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 รูปเรขาคณิตนะคะ ในชั่วโมงที่ 4 นี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับชนิดของมุมกันค่ะ ว่าชนิดของมุมนั้นมีอะไรกันบ้างนักเรียนพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วมาเรียนกับคุณครูกันเลยค่ะ
ค่ะได้เรียนเกี่ยวกับระนาบจุดเส้นตรงรังสีส่วนของเส้นตรงและก็สัญลักษณ์แล้วก็เกี่ยวกับมุมไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับ ชนิดของมุมกันนะคะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในข้อที่1 3 4กันนะคะก็คือเข้าใจลักษณะของมุมฉากมุมแหลมมุมป้านมุมกลับและมุมตรงค่ะข้อที่3ค่ะบอกลักษณะของมุมฉากมุมแหลมมุมป้านมุมกลับและมุมตรงได้ค่ะข้อสุดท้ายคือข้อที่4นะคะจำแนกมุมฉากมุมแหลมมุมป้านมุมกลับและมุมตรงได้นั่นเองค่ะชนิดของมุมนะคะแบ่งออกเป็น5ชนิดด้วยกันค่ะนักเรียน 1. มุมฉาก 2. มุมตรง 3. มุมแหลม 4. มุมป้าน และสุดท้ายค่ะ 5 ก็คือมุมกลับนั่นเองค่ะเรามารู้จักสิ่งแรกเลยค่ะมุมฉากค่ะมุมฉากนี่เป็นสิ่งที่เราต้องรู้เลยนะคะเพื่อจะนำไปเปรียบเทียบในมุมอื่นๆค่ะ อย่างเช่นนะคะเราจะเห็นได้ว่านะคะมุมนี้มีแขน2แขนนะคะมีรังสี2เส้นนะคะและจุดยอดมุมก็คือตัว I นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะมุมฉากคืออะไรนะคะมุมฉากก็คือมุมที่มีขนาด90องศาค่ะนักเรียนนะคะมุมฉากมีขนาด90องศานะคะตรงมุมนะคะ จะมีขนาด90องศานั่นเองนะคะทีนี้นะคะเราก็จะมาดูตัวอย่างนะคะสิ่งที่เราพบเห็นในชีวิตประจำวันก็คือกระดาษนั่นเองกระดาษในสมุดของเรานะคะมีมุมนะคะขนาด90องศานะคะซึ่งนะคะตั้งฉากกับแนวตั้งแล้วก็แนวนอนนะคะอันที่2ค่ะก็คือหน้าต่างนั่นเองนะคะหน้าต่างของเราก็ทำมุม90องศานะคะก็ถือว่าเป็นมุมฉากนะคะสุดท้ายเป็นโทรศัพท์มือถือของเรานั่นเองนะคะเราจะเห็นได้ว่า จอโทรศัพท์ของเรานะคะ เป็นมุมฉากนะคะ ซึ่งมีขนาดมุม 90 องศาเหมือนกันนั่นเอง ต่อไปก็จะเป็นมุมตรงค่ะนักเรียน มุมตรงนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามุมนี้นะคะ ก็จะมีรังสี2เส้นนะคะ และมีจุดยอดมุมก็คือจุด Q นั่นเองนะคะ ทีนี้เราจะเห็นได้ว่านะคะ มุมตรงก็จะเป็นในแนวเดียวกันนะคะ เป็นเส้นตรงๆเลยนั่นเองนะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่าสีแดงของครูเนี่ยก็คือมุมฉากนะคะ ครูแทนสีแดงของครูเป็นมุมฉากนะคะ เราจะได้มุมฉาก1อันค่ะ แล้วก็มุมฉากอีก1ด้านเห็นไหมคะ เป็นมุมฉาก2มุมฉากนั่นเองนะคะนักเรียน ทีนี้ความหมายนะคะ มุมตรงนะคะก็คือมุมที่มีขนาดเท่ากับ2มุมฉาก หรือขนาด180 องศานั่นเองนะคะนักเรียน เราจะมี2มุมฉากนะคะ มุมตรงจะมี2มุมฉากและมีขนาด180 องศาค่ะนักเรียน ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะเราจะเห็นได้ว่าแบบฝึกหัดของเรานะคะ เป็น มุมตรงนะคะ จากข้างล่างหรือไม่จะเป็น ขอบทั้ง4ด้านนะคะ ก็เป็นมุมตรงหมดเลยนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นมุมแหลมค่ะนักเรียน มุมแหลมของเราก็จะมีรังสี2เส้นนะคะ แล้วก็มีจุดปลายก็คือจุด N นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะนักเรียนที่ครูขีดก็คือมุมนะคะ มุมของมันก็จะแหลมถูกไหมคะ ทีนี้ครูแทนนะคะ สีแดงนะคะก็คือมุมฉาก เราจะนำมุมฉากมาเปรียบเทียบ จะสังเกตได้ว่ามุมแหลมของเรา จะเล็กกว่าหรือใหญ่กว่ามุมฉากคะนักเรียน เล็กกว่าใช่ไหมคะ เหมือนตัวอย่างที่ข้อที่2เลยนะคะ เป็นมุมผอนงนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับมุมฉากแล้ว ก็จะมีขนาดเล็กกว่ามุมฉากนั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือมุมแหลมค่ะนักเรียน นี่ความหมายของมุมแหลมนะคะ นั่นก็คือมุมที่มีขนาดน้อยกว่า1มุมฉาก หรือขนาดน้อยกว่า 90 องศา เพราะฉะนั้นนะคะ มุมแหลมจะเล็กกว่ามุมฉากนะคะ เป็นมุมที่เล็กที่สุดเลยนะคะ ต่อมาค่ะก็จะเป็นมุมป้านนักเรียนค่ะ มุมป้านของเรานะคะ ก็มีรังสีทั้งสอง เส้นนะคะ แล้วก็มีจุดปลายก็คือจุดดอค่ะนักเรียน จุดปลายของเราก็คือดอนะคะ จุดดอนะคะ ทีนี้นะคะเมื่อเรานะคะเปรียบเทียบกับมุมฉากนะคะ2มุมฉากแล้วนะคะ มุมป้านจะมีขนาด เล็กกว่า2มุมฉากแต่มากกว่า1มุมฉากนะคะ มุมป้านนะคะก็คือมุมที่มีขนาดมากกว่า1มุมฉากแต่ไม่เกิน2มุมฉากหรือมุมที่มีขนาดมากกว่า90องศาแต่ไม่เกิน180องศาจำง่ายๆเลยค่ะว่ามุมป้านจะใหญ่กว่ามุมฉากนะคะสรุปเลยมุมแหลมตอนนี้เล็กที่สุดมามุมฉากแล้วตอนนี้ก็มามุมป้านนะคะต่อไปค่ะเรามาดูมุมกลับกันบ้างนะคะมุมกลับของเรานะคะเช่นมุม UFO นะคะมีรังสีทั้งสองเส้นนะคะมีจุดปลายของเราก็คือจุด F ทีนี้คุณครูเขียนนะคะอันนี้นะคะ ก็คือนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับสีแดงของเราที่เป็นมุมฉากแล้วนะคะจะมีขนาดใหญ่กว่า2มุมฉากค่ะนักเรียนถูกต้องไหมคะ จะมีขนาดใหญ่กว่า2มุมฉากเลยนะคะต่อไปค่ะเป็นมุม VUT ค่ะนักเรียน เมื่อเราขีดแล้วนะคะ เราจะเห็นได้ว่านะคะเมื่อเปรียบเทียบกับ2มุมฉากแล้วจะมีขนาดใหญ่กว่านะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือมุมกลับนั่นเองมุมกลับคือมุมที่มีขนาดมากกว่า2มุมฉากแต่ไม่เกิน4มุมฉากหรือมุมที่มีขนาดมากกว่า180องศาแต่ไม่เกิน360องศาเห็นไหมคะถ้าเป็นวงกลมก็คือ360องศาแต่อันนี้เห็นไหมคะไม่เป็นรูปวงกลมนะคะเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะตัวอย่างนะคะ เราจะได้มารู้กันว่านะคะมุมแต่ละมุมเป็นยังไงนะคะคำชี้แจงนะคะให้นักเรียนนะคะนำตัวเลขเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องเพื่อแสดงชนิดของมุมนะคะมีมุมแหลมมุมฉากมุมป้านมุมตรงแล้วก็มุมกลับค่ะนักเรียนมาดูข้อที่1กันเลยค่ะ เรามาดูพร้อมกันไม่ต้องทำนะคะให้มาตอบพร้อมคุณครูนี่แหละค่ะข้อที่1มุมที่มีขนาดเท่ากับ2มุมฉาก มุมอะไรคะที่มีขนาดเท่ากับ2มุมฉาก มุมอะไรเอ่ย ที่เป็นเส้นขนานเดียวกันมุมอะไร มุม อะไรคะมุม ตรงนะคะมุมตรงนะคะจะเป็นมุมที่มีขนาด2มุมฉากนะคะเราก็มาเขียนข้างหน้าเลยเลข4นะคะ ต่อไปค่ะข้อที่2นะคะมุมที่เล็กที่สุดครูได้พูดไปแล้วว่ามุมอะไรเป็นมุมที่เล็กที่สุดคือมุม แหลมค่ะนักเรียนนะคะข้อที่1นะคะมุมแหลมเป็นมุมที่มีขนาดเล็กที่สุดนะคะต่อไปค่ะข้อที่3มุมที่มีขนาด90องศาง่ายมากเลย มุมอะไรคะที่มีขนาด90องศามุม ฉากนั่นเองนะคะข้อที่4ค่ะมุมที่ใหญ่กว่ามุมฉากแต่เล็กกว่ามุมตรงใหญ่กว่ามุมฉาก แต่เล็กกว่ามุมตรงนั่นก็คือมุมอะไรคะ มุมป้านนั่นเองนะคะข้อที่3ค่ะนักเรียนนะคะ มากกว่า1มุมฉากแต่ไม่เกิน2มุมฉากนะคะข้อที่5ค่ะมุมที่มีขนาดใหญ่กว่า180องศาแต่ไม่เกิน360องศานั่นก็คือมุมกลับนั่นเองนะคะเรามาดูตัวอย่างในแบบฝึกหัดหน้าที่105เลยค่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำเป็นการบ้านด้วยนะคะ ข้อที่1ค่ะเราจะเป็นนะคะมุมอะไรเอ่ยคะขอให้เราเขียนชื่อมุมกับชนิดของมุมนะคะ ชื่อมุมในข้อที่1คืออะไรคะนักเรียนนะเราเรียนไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเลยค่ะก็คือมุม DRP นะคะหรือนะคะมุม PRD นะคะให้นักเรียนเขียนอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ทีนี้ค่ะเรามาดูชนิดของมุมเราลองมากะสิคะว่าเขาน่าจะ มากกว่าหรือน้อยกว่ามุมฉากค่ะนักเรียนเดี๋ยวครูวาดเส้นมุมฉากให้นะคะและนักเรียนลองเปรียบเทียบว่านะคะ ในข้อที่1เนี่ย จะ มากกว่าหรือน้อยกว่ามุมฉากนะคะ นักเรียนคิดว่ามุมนี้นะคะน่าจะเป็นมุมอะไรเอ่ย มากกว่ามุมฉากเพราะฉะนั้นไม่ใช่มุมแหลมแล้วค่ะนักเรียนควรจะเป็นมุมป้านมุมตรงหรือมุมกลับดีคะ มากกว่า1มุมฉากแต่ไม่เกิน2มุมฉากก็คือมุมอะไรคะนักเรียนมุมป้านนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะข้อที่2นะคะก็คือมุมอะไรคะBAC หรือนักเรียนจะอ่านว่ามุม CAB ก็ได้นะคะเรียกยังไงก็ได้นะคะแต่ขอให้ จุดปลายนะคะอยู่ตรงกลางนั่นเองนะคะอันนี้นะคะนักเรียนสังเกตด้วยตาเปล่าก็ได้นะคะว่าน่าจะเป็นมุมอะไรคะเขาน่าจะเล็กกว่า มุมฉากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเล็กกว่ามุมฉากเขาน่าจะเป็นมุมอะไรคะนักเรียน มุมแหลมนะคะ เพราะมุมแหลมเป็นมุมที่เล็กที่สุดนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่3นักเรียนเห็นตัวนี้ง่ายๆเลยนะคะเนี่ยแล้วมันอ่านชื่อมุมก่อน มุมอะไรคะ TSV หรือนักเรียนจะอ่านว่ามุม VST ก็ได้นะคะ ทีนี้นักเรียนสัญลักษณ์อย่างนี้ นะเกือบจะเป็นวงกลมแล้วค่ะนักเรียน อันนี้น่าจะเป็นมุมอะไรคะนักเรียน สังเกตง่ายๆเลยถ้าเกือบจะวงกลมแล้วคือมุมอะไรคะ มุมกลับค่ะนะคะ ใครตอบในใจ ใครตอบได้เขียนก่อนไปเลยนะคะ ไม่ต้องรอคุณครูนะคะ ข้อที่4ค่ะชื่อมุมก็คือมุม ONE หรือนักเรียนจะเขียนว่ามุม ENO ก็ได้นะคะ แต่อย่าลืมจุดปลายจะต้องอยู่ตรงกลาง มุมนี้เป็นเส้นตรงเดียวกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็คือมุมตรงนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่5ข้อที่5นะคะ ชื่อมุมคืออะไร เราอาจจะเขียนว่าดพปก็ได้ หรืออาจจะเขียนชื่อมุมว่าปพดก็ได้นะคะ นักเรียนเขียนได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ แต่พอสำเภาจะต้องอยู่ตรงกลางนะคะ เพราะพอสำเภาเป็น จุดปลายนะคะ ชนิดของมุมเรามาดูนะคะ ถ้าเราดูด้วยตาเปล่าอันเนี้ยเขาจะเล็กกว่ามุมฉากนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะเป็นมุมอะไรคะนักเรียน มุมแหลมค่ะนักเรียนนะคะ เราก็เขียนไปมุมแหลมนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่6ข้อที่6เราก็เขียนว่ามุมอะไรคะ คขกนะคะ หรือเราจะเขียนว่ากขคก็ได้ได้ทั้งสองแบบเลยนะคะ แต่จุดปลายจะต้องอยู่ตรงกลางนะคะ ทีนี้เมื่อเราเปรียบเทียบกับมุมฉากแล้ว นักเรียนคิดว่าเขาน่าจะเป็นมุมอะไรเอ่ย ใหญ่กว่า มุมฉากคือมุมอะไร มุมอะไรคะ มุมปานั่นเองนะคะ ใครตอบถูกปรบมือให้เลยรัวๆนะคะ ข้อที่7ค่ะ มุมนะคะ ชื่อมุมก็คือมุม วจทนะคะ หรือทจวก็ได้นะคะ ทีนี้อันนี้สัญลักษณ์นี่เลยค่ะ อันนี้คือสัญลักษณ์ของมุมอะไรคะนักเรียนง่ายมากมุมฉากค่ะ เห็นแบบนี้คือมุมฉากแน่นอนนะคะ สุดท้ายข้อที่8ค่ะนักเรียน ข้อที่8นะคะ ก็คือมุมอะไรคะ งอ ส ยอนะคะ หรือมุมยอ สงอก็ได้ สัญลักษณ์อย่างนี้เกือบจะเป็นวงกลมอยู่แล้ว เขาเรียกว่ามุมอะไรคะนักเรียน มุมอะไรคะ มุม กลับจ้านะคะ มุมกลับแล้วนะคะ มุมกลับนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ในหน้า 105 นะคะ คุณครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยทำทั้งหน้าเลยนะคะ แล้วก็ส่งเข้าไลน์กลุ่มผู้ปกครองนะคะ เช็คก่อนว่านักเรียนได้เรียนออนไลน์และทำครบเรียบร้อยหรือยังนะคะ อันนี้ก็คือการบ้านของวันนี้นะคะก่อนที่จะจบคลิปนะคะ คุณครูก็ขอมาสรุปนะคะ บทเรียนของวันนี้กันก่อนเลยนะคะ ว่าวันนี้เราเรียนชนิดของมุมอะไรไปแล้วบ้างนักเรียนลืมไปหรือยังนะคะ อันแรกเลยก็คือมุมฉากนะคะ มุมฉากนะคะมีขนาด 90 องศาสัญลักษณ์เห็นไหมคะ มุมฉากต้องจำให้แม่นเลยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปเปรียบเทียบกับมุมอื่นๆนะคะจำไว้เลยค่ะ มุมฉากมีขนาด 90 องศาค่ะ ต่อไปค่ะ มุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉากนะคะ มุมที่มีขนาดเล็กกว่ามุมฉาก เราจะเรียกว่ามุมแหลมนะคะจำไว้เลยถ้ามันแคบๆนะคะ แสดงว่าเป็นมุมแหลมค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะ มุมที่มีขนาดใหญ่กว่ามุมฉาก แต่เล็กกว่า 2 มุมฉาก เราจะเรียกว่ามุมป้านนะคะ ใหญ่กว่ามุมฉาก แต่เล็กกว่า 2 มุมฉาก ก็คือมุมป้านนะคะจำไว้เลยต้องเล็กกว่ามุมตรง เพราะมุมตรงก็คือ 2 มุมฉากใช่ไหมคะนักเรียนทีนี้มุมที่มีขนาด 2 มุมฉากของเราก็คือมุมตรงนะคะจำได้เลยว่าจำไว้ว่ามุมป้านจะเล็กกว่ามุมตรงนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะสุดท้ายเลยนะคะที่เราเรียนของวันนี้นะคะก็คือมุมกลับค่ะนักเรียน มุมที่มีขนาดใหญ่กว่า 2 มุมฉากหรือมุมตรงนะคะ แต่เล็กกว่า 4 มุมฉากก็คือเล็กกว่า วงกลมนะคะ ก็คือ 360 องศานั่นเอง เราก็จะเรียกว่ามุมกลับนั่นเอง อันนี้ก็คือบทเรียนนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอฝากการบ้านในหน้า 105 ให้เรียนนะคะทำให้เรียบร้อยแล้วส่งเข้ามาในไลน์กลุ่มผู้ปกครองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการบ้านให้เป็นปัจจุบันให้มากที่สุดนะคะ เพื่อที่จะเปิดเทอมมาคุณครูจะได้ตรวจการบ้านย้อนหลังให้นักเรียนได้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ต้อง ว่าขอจบการสอนไว้ได้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย